วันนี้เราก็พาเพื่อนๆเข้ามาชมที่ เขตรอยต่อ ท่าชัยแล้วก็นางลือนะ เนี่ยเราจะกลับไปท่าชัยแล้วทุกคน ของเหมือนเหมือนเป็น คล้ายๆเหมือนเป็นไอ อำเภออำเภอหนึ่งเลยเนาะเอ็มเนาะ ของขายแบบเยอะมากดูสิเขาเป็นแบบตลาดแบบเยอะมากนะ นี่ มีทุกอย่างเลยมีโรงเรียนกวดวิชามีอะไรหลายอย่างของขายแบบเพียบเลยร้านอาหารเต็มเลยทุกคน เป็น เราก็มองว่า เออ เหมือนเป็นเหมือนเป็นเอ่อ อำเภอเลยนะ แต่ว่าเขาเป็นตำบลนะเพื่อนๆนะ นี่ดูดิวิวบรรยากาศ ที่ถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนข้าวปลูก ที่เรียกเป็นถนนข้าวปลูกเพราะว่ามีพันธุ์ข้าวรับซื้อข้าว แล้วก็มีโรงสีหลายอย่างเลยค่ะ เพื่อนๆดูสิ เราว่า แล้วบรรยากาศดีด้วยนะ แต่ตอนนี้ขี้ฝุ่นเข้าตาเต็มเลย ค่อยๆไปก็ได้ ให้เขาไปก่อนรถตั้งสิบกว่าคันแล้วออกไปเนี่ย แถวนี้ก็จะมีโรงสี โอ้ยเพื่อนน่าอยู่นะ แล้วก็ นาปังบางคนกำลังหว่านไถนะ ฝั่งเนี้ยกำลังหว่านไถ แล้วก็จะมีอีกกำลัง กำลังออกรวงแล้วก็บางคนก็กำลังจะได้เกี่ยวแล้วกำลังเหลืองแล้วทุกคนกำลังเหลือง นี่ ข้าวในนา กำลังออกรวง อันนี้ออกรวงก็เริ่ม เริ่มจะแก่แล้วใกล้จะเขียวแล้ว รถเยอะมาก พอดีเรามาซื้อไก่ย่าง ก็จะเป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหรือร้านกะเพรา ข้าวเริ่มเหลืองแล้วทุกคนดูสิ เหลืองแล้วข้าวเริ่มจะได้เกี่ยวแล้ว โอ้ก็มีรีสอร์ทด้วยดีกว่า รีสอร์ทห้องพักอะไร บ่อตกปลา เขาทำเป็นบ่อตกปลา มองเห็นไหม ภูเขาฝั่งโน้นวัด มองเห็นวัดเขาพอง นี่ข้าวรวงใหญ่มากทุกคนดูสิ ข้าวรวงใหญ่มาก เนี่ย ข้าวรวงใหญ่แล้วก็เหลือง พอได้ที่แล้วเนี่ยรอรถเกี่ยวข้าวเรามั้งเนี่ย เนี่ยอันนี้กำลังเริ่มออกรวง ออกรวงกันแล้ว ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งที่เราไป ฝั่งที่เราไปหาส้มฉุนนะคะ ฝั่ง ธรรมมูล ฝั่งเนี้ย อันนี้กำลังดำ เริ่มดำกำลังเขียวแล้ว เขาดำเอานะเพื่อนๆ มีรถดำนานะ มีรถดำนา โอ้แกพูดมาส่งถึงนี่เลยเหรอ เส้นนี้เราไม่ออกฝั่งโน้นได้ น่าอยู่เราว่าน่าอยู่อ่ะ นี่มีตรงนี้ที่น่าอยู่แล้วก็อีก อีกที่หนึ่งน่าอยู่ มันน่าอยู่อ่ะทุกคน ตรงแถวเขาคลองอ่ะ เขาจะมีคลองน้ำมีแม่น้ำมีอะไรไหลผ่านแล้วมันเหมือนจะแบบอากาศมันเย็นดีอ่ะ เพื่อน รถติดอะไรอ่ะ ทางออกปะ อืม ทางออกถนน อันนั้นคือ อ๋อ วัดท่าชัยแล้ว นี่ร้านตัดพงตัดผมเยอะมากเลย เยอะแยะไปหมด นี่ก็จะเป็นวัดท่าชัยแล้วค่ะทางออก ทางที่เราจะกลับบ้านกันแล้ว ไม่ได้มาให้อาหารปลาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนขึ้นสะพาน บ้านกัน เข้าในเมืองกัน ติดไฟแดง เราติดไฟแดงแล้ว เราติดไฟแดงก่อนเพื่อนๆ ไปกันเลยเพื่อนๆ ชัยนาทตาคีอำเภอมโนรม อันนี้เราก็จะขึ้นสะพานแล้ว ฝั่งในเมืองเพื่อนๆมองเห็น ในเมืองหมดเลยนะ เห็นไหม แม่น้ำเจ้าพระยา ร้านอาหารริมน้ำฟู้ดวิว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจะถึงบ้านแล้วค่ะ